นะครับ จริงๆ ต่อมาแล้วเอนไซม์ย่อยโปรตีนจากตับอ่อนนะ นั่นเองกูข้อเนี้ยอย่างเงี้ยกูว่ามันดี ข้อต่อมาครับข้อที่3เป็นเรื่องของการย่อยอาหารของมนุษย์ พิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับอวัยวะในระบบย่อยอาหารของมนุษย์ดังตารางต่อไปนี้นะครับ มีอวัยวะก ข ค ง จ ฉ จากข้อมูลข้อใดเรียงลำดับอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารนะครับ เป็นอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารนะครับ ได้ถูกต้อง แปลว่าคุณต้องทำอะไรก่อน คุณต้องหาอะไรให้ได้ก่อนครับ บอกครูกบซิหาอะไรให้ได้ก่อน หาอะไรครับ หลักง่ายๆคือหาปากให้เจอ เนี่ยนะครับ ต้องหาปากให้เจออ่ะคุณไล่เลยก็ได้ อาหารจะเข้าสู่ร่างกายต้องเริ่มจากไหนทุกคน ปากไปไหนครับ ปากแล้วก็ไปหลอดอาหาร หลอดอาหารแล้วไปไหนต่อ ไปกระเพาะอาหารนะครับ จากกระเพาะอาหารไปอะไรต่อครับ ไปลำไส้เล็ก แล้วก็ไปไหนต่อ ลำไส้ใหญ่ ทีนี้เรามาดู characteristics ของแต่ละอวัยวะแบบชัดๆกันแล้วกันนะครับนะมาดูว่าเอ้ยในแต่ละอวัยวะเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ที่คุณควรรู้ เดี๋ยวมันไม่สวยขอเขียนใหม่ ลำไส้ใหญ่ หนูเหนื่อยกันใช่ไหมลูก มันดึกแล้วใช่ไหมครับ แล้วมันก็หลายวิชาเนาะครูอยากให้หนูอดทนนะครับ สู้ๆ อีกนิดเดียวลูกนะ อีกไม่ถึง1 เดือน ใช่นะครับ แล้วหากหนูสอบได้เลยได้เดี๋ยวมันจะคุณจะรู้สึกแบบ feeling แบบว่าเหมือนขึ้นหวันเลยจริงๆนะครับเมื่อคุณสอบเสร็จอะแล้วเหมือนกับคุณสอบได้ด้วยเนี่ยจริงๆ นิดเดียวอดทนนะครับ ไม่ถึง20 วันเองเหนื่อยหน่อยนะครับวันหลังก่อนมาเรียนก็กินพวกแบรนด์ก็ได้นะครับ หรือวีต้าก็ได้หรือวิตซีก็ได้อะไรเงี้ยนะเอามาช่วยเราน้ำหวานคลาสหน้าคุณต้องกินน้ำหวานนะอย่าทิ้งน้ำหวานนะครับ เพราะว่าสมองเราใช้น้ำตาลค่อนข้างหนักช่วงนี้กินหวานไปก่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะอ่ะเริ่มนะครับ บอกครูกบสิครับ ปากมีการย่อยอะไร ปากย่อยอะไรครับ ปากย่อยคาร์โบนะครับ ย่อยพวกคาร์โบ ย่อยแป้งนะครับ หลอดอาหารล่ะ
ไม่มีการย่อย
หลอดอาหารจริงๆไม่มีการย่อยนะครับ แต่อาจจะมีการย่อยได้บ้าง หากอาจจะมีการย่อย มันอาจจะมีการย่อยอะไร อาจจะมีการย่อยอะไร ก็ย่อยคาร์บเหมือนกัน แต่ย่อยแป้งจากไหน จากเอนไซม์ของน้ำลายจากปากนะครับ
ไม่เลย
จากเอนไซม์อะไมเลสดีมาก เอนไซม์อะไมเลสที่อยู่ในน้ำลาย ที่ อยู่ใน น้ำลาย จาก ปาก นะครับนะน้ำหอมปิดไมค์ด้วยน้ำหอมได้ยินเสียงน้องลูก ต่อมาที่กระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารมีการย่อยอะไรบอกครูกบซิย่อยอะไร ย่อยโปรตีน นะครับย่อยโปรตีนต่อมาลำไส้เล็กย่อยอะไร ย่อยทุกอย่างแล้วก็มีการดูดซึมทุกอย่างด้วย นะครับนะอ่ะมาดูกัน เราหาปากก่อนเอาแค่นี้ก่อนลำไส้ใหญ่ค่อยว่ากันไปมันนะครับมาดูกัน อาหารนะครับจึงเรียงให้เราหาปากให้เจอ หนูว่าอันไหนจะเป็นปาก หนูว่ากอไก่ใช้ปากไหมกอไก่ใช้ปากไหมตัดทิ้ง
เป็นเลย
ขอไข่ ไม่เจอหรือหนูดูแบบนี้หนูดูแบบนี้หนูไล่จากช้อย ช้อยมีให้เลือกคอควายกับงองูหนูดูแค่คอควายกับงองูพอ หนูว่าสองอันเนี้ย อันไหนน่าจะเป็นปากครับ เพราะอะไรมีทั้งการย่อยและมีทั้งการผลิตเอนไซม์เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นในปาก เพราะฉะนั้นคอควายเนี่ยย่อมเป็นปากทันที นะครับเนี่ยเป็นปากทันทีมันต้องเริ่มต้นที่คอควายนะครับต้องเริ่มต้นที่คอควาย นะครับเริ่มต้นที่คอควายตัดงองูใช้วิชามารครับต่อมาเรามาเลือกงอกับฉอนะครับงอกับฉอ หนูว่างอเนี่ย มันมีการย่อยคาร์โบอย่างเดียวแต่ไม่มีการผลิตเอนไซม์ส่วนฉอมันย่อยโปรตีนแล้วก็มีการผลิตเอนไซม์ย่อยโปรตีนหนูมองภาพซิงอกับฉอมันควรเป็นอะไร อะไรควรเป็นอะไรครับ
เป็นหลอดอาหารสอนสิ่งเป็นกระเพาะอาหาร
แค่นั้นงองูก็ควรที่จะเป็นหลอด อาหารส่วนฉอชิงก็เป็น กระเพาะอาหารจบเลยเพราะฉะนั้นต้องเรียนแบบไหนครับ งอฉอ ลองเช็คขอไข่หน่อยลูกว่าขอไข่เป็นอะไร ไม่มีอะไรถูกย่อยเลยไม่มีอะไรถูกย่อยเลยแต่ผลิตเอนไซม์ทุกอย่างเลย ว่าขอไข่ควรเป็นอะไรครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีการย่อยอะไรเลยแต่ผลิตเอนไซม์ได้ทุกอย่าง
ตับตับกับตับอ่อน
ตับอ่อนนะ
ตับหรือตับอ่อน ตับหรือตับอ่อนอีกทีหนึ่งตับหรือตับอ่อน
อ่อน
ตับ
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 ถ้าตับธรรมดาตับธรรมดามันสร้างอะไร
ภาษาสี่
ถ้าตับเนี่ยสร้างน้ำดีนะน้ำดีก็ไม่ใช่เอนไซม์ด้วยนะน้ำดีช่วยทำให้ไขมันแตกตัวเฉยๆแต่ตับอ่อนทำไมครับ ตับอ่อน
อินสตา
สร้างเอนไซม์ทุกชนิดคุณจำไว้ตับอ่อนเนี่ยสร้างเอนไซม์ทุกชนิดเลยดังนั้นขอไข่จะต้องเป็นตับอ่อน นะครับตับอ่อนแล้วตับอ่อนเอามารวมอยู่ในนี้ได้ไหมครับบอกครูสิตับอ่อนเอามารวมนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไร
ติด
มันไม่ได้เป็นทางเดินของอาหาร อาหารไม่ได้ผ่านทะลุเข้าไปในตับอ่อนดังนั้นตัดช้อยที่มีข้อขอไข่ออกไปตอบข้ององูเท่านั้นแหละ ที่มาดูที่จอจานนะครับนะจอจานควรเป็นอะไรดีครับจอจานเห็นไหมครับ มันมีการย่อยทุกอย่างและมีการผลิตเอนไซม์ทุกอย่างจริงๆหนูจำไหมครับที่ลำไส้เล็กเนี่ยมีเอนไซม์ย่อยคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกมอลเตสซูเคสแลคเตสมีเอนไซม์ย่อยโปรตีนหลายชนิดนะครับมีเพปทิเดสคาร์บอกซีเพปเอาไว้มันชื่อมันยาวหนูจะเรียนตอนม.ต้นกับม.ปลายแต่ให้รู้เลยว่าตัวลำไส้เล็กเองอะไม่ใช่ตัวตับอ่อนด้วยนะตัวลำไส้เล็กเองอะครับมีการหลั่งเอนไซม์ย่อยโปรตีนจริงๆแล้วก็ไขมันนะครับลำไส้เล็กก็มีเอนไซม์ย่อยไขมันคือไลเปสเหมือนกันนะครับพวกนี้คือเอนไซม์ย่อยไขมันที่ชื่อว่าไลเปสเนี่ยมีการผลิตทั้งจากลำไส้เล็กและผลิตจากตับอ่อนทั้งคู่เลยนะครับโอเคเพราะจอจานเนี่ยก็ เป็นลำไส้ เล็กนะครับลำไส้เล็กส่วนกอไก่ก็เป็นอะไรไปลำไส้ใหญ่เพราะลำไส้ใหญ่ไม่มีการย่อยไม่มีการอะไรเลยนะครับไม่มีการย่อยอาหาร ไม่มี การ ย่อยนะครับนะแล้วก็ มีเฉพาะการดูดซึม
กินกับเกลือแร่
มีการ ดูดซึม นะครับ วิตามินบางชนิดนะครับ แล้วก็น้ำ นะครับแล้วก็แร่ธาตุบางชนิด เน้นน้ำกับเกลือแร่น้ำกับแร่ธาตุนะครับจะเกิดในลำไส้ไม่มีการย่อยไม่มีการดูดซึมสารอาหารนะครับการย่อยและการดูดซึมสารอาหารนั้นแทบทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในลำไส้เล็กแล้วจบไปหมดแล้วคุณจำไว้เลย เพราะฉะนั้นนะครับกอไก่ก็เป็นลำไส้ใหญ่ จบเรียบร้อยจดลงไป ไหนๆมันก็มีตารางแล้ว เรามาเพิ่มความรู้อีกนิดนึงไหมเอาชื่อเอนไซม์นะเอาที่พอควรรู้จักดีไหม ดีไหมดีไหมเผื่อคุณเอาไปใช้งานเนาะนะตรงนี้ไม่ต้องไปติ๊กละเพราะไอ้ติ๊กไปมันก็ไม่มีประโยชน์มันก็เหมือนกันนะครับเรามาชื่อเอนไซม์เอาชื่อเอนไซม์กันดีกว่าเอาตัวแรกมาดูที่ปากก่อน ปากนะครับ เอนไซม์ที่ผลิตที่ปากตรงนี้ในช่องนี้เอนไซม์ตัวนี้ชื่อเอนไซม์อะไรครับอะไรครับ อะ ไมเลสเอาภาษาไทยไปกันแล้วกันเนาะอะไมเลสนะครับแล้วก็จบไป หลอดอาหาร ไม่มีการผลิตเอนไซม์อยู่แล้วมาดูที่กระเพาะกระเพาะมีการผลิตเอนไซม์ย่อยโปรตีนย่อยโปรตีนใช่ไหมย่อยโปรตีนนะ อะไรครับอะไรนะ นะครับเพปซิน
กินน้ำนม
ดีมากเพปซินและเรนนิน นะครับ เพปซินเนี่ยย่อยโปรตีนในเนื้อกับไข่ ส่วนเรนนินนั้นย่อยโปรตีนในนมนะครับโปรตีนในนมนะครับ ต่อมานะครับ ลำไส้เล็ก เดี๋ยวเอาตับอ่อนก่อนดีกว่าเอาตับอ่อนก่อน เอนไซม์ที่ตับอ่อนสร้างมาดูชื่อแต่ละตัวนะครับ ตับอ่อนช่องนี้นะตับอ่อนช่องที่2นะครับมาดูชื่อกันนะครับเผื่อคุณต้องเอาไปใช้นะครับ เอนไซม์จากตับอ่อนที่ย่อยคาร์โบไฮเดรตคือเอนไซม์อะไร เอาลืม
มีกี่ตัวครับ
ตัวเดียว ตัวเดียวอะไรตัวเดียวไม่รู้อะไรนะอีกทีนึง
เอาเลย
จริงเหรอ
แดนแล้ว
จริงเหรอจริงปะเนี่ย
แดนลบ
อะ ไม เลสจริงๆนะครับจริงๆต่อมาแล้วเอนไซม์ย่อยโปรตีนจากตับอ่อนนะ
อืม เดิมมัน
ไม่เหมือนเดิมทริป
ซิน
คุณจากคุณเคยเจอชื่อทริปซินไหมเคยคือคุณชื่อนี้ไหม ทริปซินกับอีกตัวหนึ่งคือ ไค โม นะครับ ไคโม ทริปซิน นะครับไคโมทริปซิน นะครับอีกตัวหนึ่งชื่อว่าคาร์บอกซีเพปทิเดสมันยาวคุณไม่ต้องจดหรอกนะครับมันไม่ออกหรอก นะครับเอาแค่2ตัวเนี้ยมีคำว่าทริปซินเป็นพอนะครับทริปซินกับไคโมทริปซินน่ะ
ตัว
สร้างจาก
ที่เป็น คาร์บอกซีเพปทิเดสนะครับมันเคยออกเลยนะ
จริงเหรอเอาช่วยเอาด้วยก็ได้นะครับอ่ะคาร์ บอกซีเพปทิเดส แล้วอะมิโนเพปทิเดสออกด้วยไหมเคยเจอป่ะ ไม่ออกนะแต่เคยเจอคาร์บอกซีเพปทิเดสใช่ไหม คาร์บอก ซี เพปทิเดส นะครับเนี่ย ตัวนี้ นะครับนะชื่อมันยาวไงนะครับมันเป็นการเขียนทับศัพท์จากภาษาอังกฤษนะครับคุณจะ carboxy แล้วแต่เลยนะครับนะขอให้อ่านว่าเป็น carboxypeptidase ก็พอ นะครับแต่มีตัวอื่นอีกนะครับนะมันการย่อยโปรตีนมันเกิดขึ้นยากเพราะโปรตีนโมเลกุลมันยาวมันใหญ่ย่อยยากใช้หลายตัวนะครับอ่ะ ต่อมาเอนไซม์ย่อยไขมันที่ผลิตจากตับอ่อนชื่อ อะไรนะ เอนไซม์อะไร ไลเปส ไลเปสนะครับผมโอเคจากตับอ่อนได้แล้วนะ ต่อมาจากลำไส้เล็ก นะทำไมลำไส้เขียนไม่สวยเอาใหม่ลำไส้เล็ก เอนไซม์ที่ลำไส้เล็กสร้างย่อยคาร์โบไฮเดรต มี3ตัว มี3ตัว
มอลเตส
อะไรนะ
มอลเตสใช่ไหม
มี มอลเตส แลคเตส แล้วก็ ซู
คอนเฟส
โมเตส
เครส คุณเดาชื่อได้ไหมว่าชื่อพวกนี้มันมาจากอะไร มาจากอะไร
น้ำตาล
มันเป็นชื่อของน้ำตาลโมเลกุล มันเป็นชื่อของน้ำตาลโมเลกุลคู่แปลว่ามันจะไปย่อยน้ำตาลโมเลกุลคู่ให้กลายเป็นน้ำตาลโมเลกุล ดังนั้นหนูเดาสิครับไอ้เจ้ามอลเตสเนี่ยจะไปย่อยน้ำตาลที่ชื่อว่ามอล โตสให้กลายเป็น กลูโคสกับ กลูโคสดีมากแลคเตสจะไปย่อยน้ำตาลที่ชื่อว่า
แลคโต
แลคโตสให้กลายเป็น กลูโคสกับกาแลคโตสดีมากซูเครสจะไปย่อยน้ำตาลที่ชื่อว่า ซูโครสให้กลายเป็นกลูโคสกับฟรุกโตสดีมากนะครับนะต่อมาเอนไซม์ในการย่อยโปรตีนที่หลั่งจากลำไส้เล็กคุณยกคาร์บอกซีเพปทิเดสมานะครับ
โต๊ด
คาร์บอกซีเพปทิเดสเอนไซม์ตัวเนี้ย มันหลั่งจาก2แหล่งนะครับหลั่งจากตับอ่อนด้วยและหลั่งจากลำไส้เล็กด้วยแต่ที่ลำไส้จะมีตัวอื่นอีกนะครับแต่ให้จำแค่ตัวเดียวพอเอาคาร์บอกซีเพปทิเดสมาแค่นั้นแหละ ย่อยโปรตีนใช่ก็ช่องย่อยโปรตีนไงช่องนี้นะครับคือตัวเดียวกัน คาร์บอกซีเพปทิเดสเหมือนกันนะครับ
อะไรให้เป็นกรดอะมิโนบ้าง
ยังไม่ถึงเอาเป็นกรดอะมิโน1ตัวกับเปปไทด์ส่วนที่เหลือนะได้กรดอะมิโนแต่แค่ตัวเดียวก่อนนะครับนะ ได้กรด ตัวเดียวกัน <laughs> พูดคำว่าตัวเดียวพร้อมกันแต่คนละเรื่องนะครับ คาร์บอกซีเพปติเดสจะทำให้ได้กรดอะมิโน1อันอุ้ยกับเปปไทด์ส่วนที่เหลือนะครับแต่ยังไม่ใช่เป็นเปปไทด์ทั้งหมดยังไม่ได้เป็นกรดอะมิโนทั้งหมดนะครับ
ไปย่อยต่อ
ใช่ต้องย่อยต่ออีกครับยังไม่จบต่อมาเอนไซม์ย่อยไขมันจากลำไส้เล็กคืออะไรครับจากอะไร คือไลเปส เนี่ยชื่อเดียวกันนะครับโอเคจดลงไปพอเมื่อกี้กดชื่อว่าตอนที่กบพูดชื่อเอนไซม์แล้วคุณจะเริ่มแบบเฮ้ยจำไม่ได้ใช่ไหม บอกเลยไอตัวคาร์โบคุณต้องจำให้ได้อันนี้บังคับจำโปรตีนจำแค่ทริปซินกับไคโมทริปซินก็พอคุณอยากจำคาร์บอกซีเพปไทด์ก็ได้แต่คิดว่ามันน่าจะเจอในข้อสอบระดับสูงอะนะครับระดับสูงพวก IJ แต่ตอนม.ต้นคุณต้องเจออยู่แล้วนะครับแต่คิดว่าตอนสอบเข้าม.1ยังไม่น่าเจอหรอกนะครับส่วนไขมันนี่ ควรจำอยู่แล้วเปล่าวะ มันมีตัวเดียวกันอะมันชื่อเดียวกันมันต้องจำได้อยู่แล้วถูกปะ โอเค
เปปซินกับเรนินก็ออกบ่อยเลยค่ะ
ออกบ่อยใช่อ๋ออยู่ตรงไหนกูเขียนตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่เอาลืมบอกใช่ตรงนี้นะเนี่ยโปรตีนที่กระเพาะตรงนี้ต้องจำอยู่แล้วสิโปรตีนที่กระเพาะต้องจำลืมบอกแต่เพียงแค่ว่าจากตับอ่อนเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องจำนะครับว่าไงว่า อะไรนะ
ไลเปสภาษาอังกฤษ
ให้เขียนภาษาอังกฤษอีกก็ได้เอา ไลเปส ครับ